สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมครับ วันนี้จะมา แก้ไขต่อรังที่สองครับพอดีมีปัญหานิดนึงก็คือ เขาทำเป็นสองรูนะครับ รูด้านบนเขาขุดเองนะครับผมแล้วก็มาถม รูด้านล่างนะครับ เราต้องมาแก้ไขนิดนึงเพราะว่า รูด้านล่างไม่สามารถออกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับผม นี่นะครับเขาทำรูไว้ด้านบนนะครับเห็นเห็นเห็นบินเข้าออกนะครับ นี่ ขนดินก็ขนจากด้านบนนะครับ ส่วนรูด้านล่างนี่ก็จะปิดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดินเขาจะปิดแล้วเราต้องมาแก้ไขด่วนเลยนะครับ ว่าตอนนี้เรามีเวลาแค่ประมาณสองเดือนกว่าสามเดือน เหลือเวลาน้อยเราต้องแก้ไขด่วนๆนะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าต่อรังนี้จะเป็นยังไงครับผม แต่ต่องานก็หากินเยอะอยู่นะครับนี่บินเข้าออกเข้าออกอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมดินเขาน้อยนะครับ นี่นานๆถึงจะมีขุดดินออกมาด้านล่าง รูด้านล่างนี่เกือบจะปิดแล้วนะครับ อ่ะติดตามครับผม
ไปเข้าไปหาคืน หูมันใหญ่ลุง เออขอ
โอเค ไปก่อนนะครับมาตัวนักขนาด
นี่เลย
อันนี้แผนกกำขวดเหล้าครับมาแล้ว <laughs> สู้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 
ง่ายอะไร
<laughs> ไม่ใช่ลุงชัยเนอะ <laughs> ครับแปลพูดแล้วครับ ดีหนึ่งนะครับต่อหลวงเช่นนี้นี่มันตามมาค่อยไก่ครับผม เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่ามีต่อตัวตามมาก่อน มีแล้วนะครับ โอเคปลอดภัย เอาเนี่ยบอ โอ้แม่มันน่าขนาดนู้นนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีห้องหลวงนะเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกไหนแม่เนี่ย
ไหนวะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมประมาณสัก เก้าวันสิบวันเนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งว่า เป็นจะได้นะครับ โอเค ก็ฝากคลิปสั้นๆคลิปการแก้ไขรังหน้ารังต่อนะครับ ว่า เออเป็นจะได้เนาะ เดี๋ยวก็วันสิบวันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับผม เพราะว่าเหตุที่เราต้องมา เอ่อเหตุที่เราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับเพราะว่า อ่าจริงๆแล้วเขาทำรูไว้ข้างล่างนะครับผมเขาทำรูไว้เฉพาะข้างล่าง นะครับ อ่ารูข้างบนนี่เขาไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าต่อต่อรังนี้หลุมนี้ อ่าขุดขุดเองข้างบนแหมรูหนึ่งครับแต่ ส่วนใหญ่แล้วนางพญาจะสั่งให้ขุดรูด้านบนเขาก็เลยต้องทำไม้กั้นไว้นะผมกั้นด้านหน้าไว้มาให้มาให้ขนดินออกมาถมรูด้านล่างนะครับเพราะว่า อ่าพอขนดินจากรูด้านบนมา อ่าดินมันก็จะมาถมรูด้านล่างมามามาถมไว้ถมไว้เรื่อยๆนะครับ อ่าด้านล่างก็สามารถขุดได้อันนี้ก็เป็นปัญหาครับผม ต้องแก้ไขเรื่อยๆครับผมอ่ารอบนี้น่าจะเป็นโอเคนะผมเพราะว่าเขาทำไม้กั้นมาละมาให้ อ่าต่องานด้านบนที่ขนดินครับขนดินออกมาถมรูด้านล่างแหมนะครับ ครับผมก็ฝากแค่นี้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับต่อรังนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับหลังจากการแก้ไขแล้วว่าเป็นจะได ครับผมติดตามครับ สวัสดีครับ ทีมงาน